ก็คือหลังจากที่เคลียร์ทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วไว้ให้เดินทางนะเคลียร์พวกนี้ออกนะพวกไม้นะ การนะครับตรงนี้ผมก็รื้อออกนะเอาไว้จัด ระดับใหม่ นะครับ จัดระดับนะครับ ตรงนี้ก็ มันจะมีช่วงที่มันเนี่ยตอนนี้คือกาวมันหมดสภาพหมดแล้วนะครับ ก็สามารถถอดแล้วก็จะจัด ระดับใหม่นะครับ จะเรียกว่า ทำให้ดีครับให้มัน slope ดีสวยๆได้นะครับ ก็จะมีบางช่วงที่มันอาจจะยากนิดหน่อยนะครับ บางคนสงสัยนะฮะก็ ว่าจะรู้ได้ไงว่าระดับตรงไหนมันต่ำกว่าสูงกว่านะครับ ผมจะ รู้ได้ไงนะครับ อันนี้ก็อยู่ในนู้นเลยนะปัญหานี่ก็มีกาวมันหลุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวแก้ปัญหาไปนะครับ ยายนู่นเลยนะครับ คำว่าจะรู้ระดับได้ยังไงครับนี่ครับ มีเลเซอร์ตั้งเลยครับ นี่ครับ นี่ฮะ ยิงเลเซอร์ไปเลยครับเรื่อยๆนะฮะ โอเคครับอันไหนเมื่อกี้กะเลเซอร์ก็ ถอดออกนะครับก็จะรู้จะเห็นเลยชัดเจนเลยครับ จะรู้ระดับเลยนะครับ ก็สามารถไล่ระดับใหม่ได้นะครับนี่ผมก็เคลียร์ทางไปเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อให้ทำงานสะดวกนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากนี้ก็จะไปดูมันจะมีข้อต่อบางตัวมันมีน็อตขันอยู่นะครับ ก็ต้องไปเอาสว่านนะครับ มาขันออกครับ เพื่อจะทำการ เรียงลำดับใหม่แล้วก็แขวน hanger นะครับแขวนท่อขนาดเนี่ย6 นิ้วนะครับ6 นิ้วแต่เนี่ยผมไม่รู้กี่นิ้ว เดี๋ยวดูที่ อีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะมาบอกนะครับ อันนี้แก้ปัญหานะครับ ปัญหาเนี่ยครับมันต่ำกับตรงนู้นนะครับ ผมก็จะทำให้มันสูงกว่านะครับ เพื่อจะให้น้ำมันไหลสะดวกมากขึ้นนะครับ แล้วท่อนะครับจะเป็นไกลๆนะครับท่อที่วางอยู่นะครับให้มันสูงกว่าท่อตรงนู้นนะครับ โอเคครับ หน้างานก็ประมาณนี้นะฮะ